สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ ช่องแม่พลอยพาเพลิน นิทานเสียง เรื่อง หุ่นฟางกันผี เสียง โดยแม่พลอย เรื่อง โดยสอพุ่มสุวรรณ ทาเล็บนิ้วก้อย ชายน้อยชายใหญ่ แก้เคล็ดดังใจ ปลอดภัยทุกคน หมู่บ้านโน้นก็ทำกันแล้วนะ เดี๋ยวก็มาที่บ้านเราหรอก ชาวบ้านทุ่งนาโยง เริ่มจับกลุ่มพูดคุยกัน ส่วนมาก จะเป็นหญิงชาวบ้านที่มีครอบครัวแล้ว แต่ละคนมีแวววิตกกังวลอยู่บนใบหน้า บ้านฉันทำแน่ พรุ่งนี้จะตั้งหน้าบ้านแล้ว บางคนพูด ฉันก็ทำ บ้านฉันมีผู้ชายหลายคน แม่บ้านสูงวัยบอก บ้านฉันมีพ่อไอ้หนูคนเดียว แต่ฉันต้องให้ทำให้เขาแน่ แค่หุ่นฟาง ไม่ยากอะไรหรอก มีคนก็พูดว่า พอทำหุ่นฟางแล้ว ก็ให้เขียนติดไว้ด้วยว่า บ้านนี้ไม่มีผู้ชาย ผีแม่ไม้จะได้มามารังควานหญิงชาวบ้านอีกคนหนึ่ง กระชับลูกน้อยไว้กับอก ในขณะที่พูด เช้าวันต่อมา แทบทุกบ้านแห่งทุ่งนาโยง มีหุ่นฟางที่หน้าบ้านกันเป็นแถว บางบ้านไม่ใช้ฟาง ก็ทำเป็นไม้กางแขน สวมเสื้อและสวมหมวก พอเป็นที่รู้กัน และหลายบ้าน ก็มีป้ายแขวนคอหุ่นไว้ด้วย บอกว่า บ้านนี้ไม่มีผู้ชาย ดูเหมือนเป็นความหวั่นเกรง ปนกับความหวาดกลัว ข่าวคราวที่กระพือเข้ามา พูดกันไปทั่วว่า ผีแม่ม่ายมาเข้าฝันใครก็ไม่รู้ ว่าจะมาเอาชีวิตผู้ชายในหมู่บ้าน ไม่ว่าลูกเล็กเด็กแดง คนหนุ่มหรือชายสูงอายุ แต่ถ้าบ้านไหนทำหุ่นฟางไว้หน้าบ้าน ผีแม่ม่ายก็จะละเว้นไม่เอาชีวิตไป หมู่บ้านทุ่งนายงชักจะเงียบเชียบ พวกผู้ชายไม่ค่อยกล้าออกจากบ้าน การงานธุระต่างๆก็ต้องเลื่อนออกไป ยามพลบค่ำก็บ้านใครบ้านคนนั้น ปิดประตูกันเงียบเชียบ มองเห็นเพียงแสงไฟอยู่บ้างเท่านั้นเอง ที่บ้านของครูพร เป็นเพียงไม่กี่บ้านที่ไม่ได้ทำหุ่นฟาง ครูพรเกษียณจากชีวิตราชการ กลับมาอยู่บ้านกับครอบครัวในบั้นปลายชีวิต ครอบครัวครูพรก็มีป้าออน ภรรยาคู่ทุกข์คู่ยาก และหลานชายวัยหนุ่มอีกคนหนึ่ง ครูพรเป็นคนมีความรู้ และมักจะกลายเป็นที่ปรึกษาหลากหลายเรื่องราวของชาวบ้าน ครูพรมีหลักการและความรู้ สมกับที่เคยเป็นครูสอนนักเรียนมาก่อน แต่คราวนี้ บ้านของครูพรเองก็มีปัญหา ป้าออนจะให้ทำหุ่นฟางบ้าง เพราะที่บ้านมีผู้ชายอยู่สองคน ป้าออนเป็นห่วงสามีและหลานชาย ป้าออนบอกว่าเรื่องแบบนี้ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่ เราไม่ได้ลบหลู่ใคร แต่ถ้าจะเชื่ออะไร มันต้องมีหลักคิด ไม่ใช่เห็นคนเขาทำอะไร ก็ต้องทำตาม ความเชื่อต้องมีเหตุมีผล ครูพร พูดคัดค้านการทำหุ่นฟาง เหมือนบ้านอื่นๆ ป้าอ่อนไม่ค่อยพอใจ พูดกลับมาว่า แล้วถ้ามันเป็นความจริงขึ้นมาล่ะ ที่บ้านเรามีผู้ชายสองคน ใครจะว่าอย่างไรก็ช่างเถอะ ฉันไม่อยากเสียผัวกับหลานไป โดยเฉพาะหลานของเรา ฉันรู้ ว่าเขากลัว กลัวผีแม่ม่ายจะมาเอาชีวิต สงสารหลานเถอะตา ป้าอ่อน พูดเชิงขอร้องในตอนท้าย ครูพร นั่งคิด หันไปทางหลานชาย แวววิตกกังวลของหลานชาย ทำให้ครูพรต้องคิดมากขึ้น เอาอย่างนี้ดีกว่า ครูพรนึกขึ้นมาได้ ฉันจะไปคุยกับหลวงพ่อที่วัด ฉันว่าหลวงพ่อ คงมีทางออกดีๆ สำหรับปัญหาเรื่องนี้แน่นอน บางที เราอาจมีหนทางแก้ไขเรื่องนี้ สำหรับชาวบ้านทุกคนด้วย ครูพร ไปหาท่านสมภารวัดทุ่งนายง สมภาร อายุวัยเดียวกับครูพร และเป็นเพื่อนร่วมโรงเรียนในหมู่บ้านกันมา จนกระทั่ง เมื่อบวชเป็นพระ ก็ไม่ยอมสึกออกมา และก็ได้เป็นสมภารวัดแห่งนี้ในที่สุด ว่าไงครูพร หน้าดำคร่ำเครียดมาเลยวันนี้ ท่านสมภารเอ่ยทักขึ้นมาก่อน ครูพร กราบท่าน แล้วพูดว่า มันก็ยุ่งกันไปทั้งหมู่บ้านแล้วนะหลวงพ่อ ครูพร เรียกท่านสมภารเหมือนกับที่ชาวบ้านเรียก ผีแม่ไม้ อาละวาดกันไปทั่ว ตอนนี้ มาถึงหมู่บ้านเราแล้ว ชาวบ้านทำหุ่นฟาง แต่พวกผู้ชาย ไม่ยอมไปไหน งานการไม่ต้องทำกันละคราวนี้ ที่บ้านผมก็เหมือนกัน ยีออนจะให้ทำหุ่นฟางบ้าง บอกว่าไม่อยากให้ผมและหลานชายถูกเอาตัวไป ผมว่ามันไม่ค่อยเข้าทีนาหลวงพ่อนา ทำหุ่นไปเสียก็สิ้นเรื่อง ท่านสมภารพูดยิ้มยิ้ม เหมือนกับจะลองใจครูพร แล้วท่านก็พูดต่อว่า เรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องยาก การเข้าไปฝืนกระแส ยิ่งยากใหญ่ เรื่องนี้อาตมามองดูอยู่เหมือนกัน ยังคิดหาหนทางไม่ค่อยจะได้ คราวคราวที่เรื่องนี้ที่เกิดขึ้น ดูเหมือนจะมาเป็นสายเลยหลวงพ่อ จากจังหวัดนู้น หมู่บ้านนู้น เข้าใกล้มาเรื่อยๆ และเลยจากนี้ไป ก็ไปยังหมู่บ้านอื่นอีก ครูพรพูด ท่านสมภารเอ่ยขึ้นอีกว่า ความเชื่อเรื่องหุ่นฟางนี่ สังเกตไหม พอเข้าใกล้เมืองใหญ่ ก็จะหยุดอยู่แค่นั้น คนเมืองใหญ่ คงไม่มีเวลากลัวผี เขาคงยุ่งอยู่กับการทำมาหากิน ก็เลยลืมเรื่องกลัวผีไปกระมัง ท่านสมภารจ้องมองดูครูพร แล้วบอกต่อว่า ลองคิดดูสิ พอสร้างหุ่นไว้หน้าบ้าน เขียนว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชาย ทั้งๆที่มีอยู่ ผีมันก็เชื่อ แล้วลองคิดดูสิว่า คนกับผี ใครเก่งกว่ากัน ท่านสมภารพูด แล้วยิ้มอยู่ในที ปัญหามันก็อยู่ตรงนี้แหละหลวงพ่อ คือพวกผู้ชายไม่ยอมออกจากบ้าน งานการเลยไม่ต้องทำกัน ผมคิดว่า จะหาวิธีหนทางอะไรได้บ้าง ที่จะช่วยให้ชาวบ้าน คลายกังวลเรื่องนี้ ครูพรพูด ท่านสมภารครุ่นคิด พลางพูดว่า เท่าที่ฟังข่าวคราวมา เขาพูดกันว่า ผีจะมาเอาผู้ชายไป ไม่เห็นลือกันว่าจะเอาผู้หญิงไป ถ้าบ้านไหนมีผู้หญิงล้วน ก็ไม่ต้องทำหุ่นฟาง อาตมาว่า ถ้าทำให้ผู้ชายเป็นผู้หญิงเสียให้หมด เรื่องนี้ก็ต้องจบกันไป ลองคิดดูสิครูพร คิดให้ตก แล้วจะเห็นหนทาง เรื่องนี้ ไม่ใช่เป็นการหลอกลวงใครเขานะ แต่อาตมาว่า เป็นกุศโลบาย ที่จะช่วยให้ทุกคนหลุดพ้น จากกลัวเรื่องนี้ อ๋อ อืม จริงสิหลวงพ่อ โอ้ ผมคิดออกแล้ว ใช่เลย ใช่เลย ครูพร พูดด้วยความดีใจ และหลังจากพูดคุยเรื่องต่างๆกับท่านสมภาร จนได้เวลาแล้ว ครูพร ก็กราบลากลับไป ครูพร ไม่ได้กลับไปที่บ้าน แต่เลยไปตลาด แวะไปยังแผงขายของเบ็ดเตล็ด แล้วซื้อสิ่งของบางสิ่งบางอย่างกลับมา ดูเหมือนครูพรจะนึกคิดอะไรได้ จึงมีแววตาที่มั่นใจยิ่งขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านทุ่งนายง ฮือฮากันใหญ่ มีคนพบว่า ที่ศาลาที่พักกลางหมู่บ้าน มีขวดน้ำยาทาเล็บ วางอยู่หลายขวด พร้อมกับมีแผ่นกระดาษ เขียนตัวหนังสือไว้ด้วยว่า ทาเล็บนิ้วก้อย ชายน้อยชายใหญ่ แก้เคล็ดดังใจ ปลอดภัยทุกคน ดูเหมือนชาวบ้านจะพากันเข้าใจดี ต่างก็ทาเล็บกันท่วนทั่ว และสิ่งสำคัญประการหนึ่ง คือกำลังใจที่กลับคืนมา บรรยากาศที่เหมือนกับไอหมอกแห่งความกลัว ลดหายลงไปหมดสิ้น ต่างก็มีกำลังใจเข้มแข็ง ความหวาดกลัวก็จางหายไป สำหรับครูพรนั้น เมื่อตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง ขณะอยู่ตรงหน้ากระจกห้องน้ำ ครูพรพบว่าที่เล็บนิ้วก้อยของตัวเอง ก็ติดยาทาเล็บอยู่เหมือนกัน สีแดงเข้มของยาทาเล็บ มาติดอยู่ที่นิ้วก้อยของตัวเองได้อย่างไร ครูพรรู้สึกฉงน แต่เมื่อหันมาเจอป้าออน ซึ่งยืนยิ้มกลิ่มอยู่ ครูพรก็เริ่มเข้าใจ ผู้ชายก็ทาเล็บกันทุกคน ฉันก็ไม่อยากเสียผัวไปเหมือนกันนะ เจ้าหลานชายนั้น ฉันก็ทาให้แล้ว ป้าออนพูดอย่างผู้ชนะ ครูพรหันไปทางหลานชาย เห็นว่ามีสีหน้าสดใส ไม่มีความวิตกเหลืออยู่ ครูพรพยักหน้า พูดว่า เอา ก็เอา ตั้งแต่เกิดมาเป็นตัวเป็นตน เพิ่งจะทาเล็บครั้งนี้แหละ ตัวเอง ครูพรทำเสียงอ่อนหวาน ในตอนท้าย เช้าวันต่อมา ครูพรหิ้วอาหารไปทำบุญที่วัด และเมื่อชาวบ้านที่มาทำบุญเริ่มกลับกันไปหมดแล้ว ครูพรก็เข้าไปหาท่านสมภาร ท่านสมภารยิ้ม ชิงพูดขึ้นว่า มาทำบุญ จะแผ่ส่วนกุศลให้สิ่งที่ชาวบ้านเขากลัวกันเหรอ เสียเงินซื้อยาทาเล็บไปเท่าไหร่ล่ะ ค่ายาทาเล็บมันคุ้มเกินคุ้มครับหลวงพ่อ ผมได้แนวคิดจากหลวงพ่อ ในที่สุด ทุกอย่างมันก็ดีขึ้น วันนี้ผมเลยมาทำบุญ ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับสิ่งที่ชาวบ้านเขากลัว แบบหลวงพ่อว่าล่ะครับ ทั้งสมภารและครูพร ต่างก็หัวเราะขึ้นเบาๆพร้อมๆกัน ทาเล็บนิ้วก้อย ชายน้อยชายใหญ่ แก้เคล็ดดังใจ ปลอดภัยทุกคน หุ่นฟางกันผี